สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Ball JanTaKong นะครับผมเราจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับผมของทีมรักของเราอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็อุ่นเครื่องนะครับผมกับลียงแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัยนะครับผมของอดีตลูกรักเทนฮากอย่างดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับผมก็ก่อนเริ่มเกมนะฮะเป็นข่าวที่แบบน่าตะลึงตกใจนะครับผมแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนั่นก็คืออดีตนักเตะของแมนยูนะครับผมได้กลับมาร่วมงานกับทีมอีกครั้งด้วยสัญญาแบบระยะสั้นมากๆนะครับผมเพียงแค่น่าจะประมาณสองเกมนะครับผมเซ็นสัญญากับแมนยูสองเกมนะครับผมแล้วก็นักเตะคนนี้นะฮะเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจากอดีตโค้ชผู้รักษาประตูของดาวิดเดเคอาอย่างจอห์นนี่อีแวนนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ยจอห์นนี่อีแวนก็ได้ลงมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับผมก็เก๋าเรื่องประสบการณ์อยู่แล้วนะครับผมสำหรับจอห์นนี่อีแวนนะฮะก็กลับมาสวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับผมในรอบเกือบเกือบสิบปีเลยนะครับผมหลังจากที่ออกจากแมนยูแล้วก็ไปอยู่กับทีมอื่นก็หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะนะครับผมทางสื่อโซเชียลมีเดียของสโมสรนะฮะก็มาสัมภาษณ์นะครับผมผู้ทำประตูชัยอย่างดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับผมก็มีบทสัมภาษณ์มากมายหลายอย่างนะครับผมแต่เราจะยกบทสัมภาษณ์มาประมาณสี่หัวข้อนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับฟังกันนะครับผมก็หลังจากที่ทำประตูชัยแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์กับสื่อของสโมสรนะครับผมทางดอนนี่ก็ถูกถามเรื่องการกลับมาร่วมงานนะครับผมกับเพื่อนเก่าอย่างอังเดรโอนาน่านะครับผมผู้รักษาประตูคนใหม่ของแมนยูนะครับผมซึ่งดอนนี่ฟานเดอเบกกับโอนาน่าก็เคยร่วมงานกันที่อาแจ็คนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นยุคของเอริกเทนฮากนะครับเป็นผู้จัดการทีมนั่นเองนะครับผมฟานเดอเบกนะครับผมก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่อังเดรเนี่ยจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมคิดว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอดเลยและผมคาดหวังในตัวเขาสูงมากนะครับผมก็น่าจะรู้สรรพคุณความหนึบอะไรต่างๆกันมาแล้วนะครับผมสำหรับอังเดรโอนาน่านะครับผมต่อมานะครับผมฟานเดอเบกก็ถูกถามเรื่องการกลับมาลงสนามในเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมกระชับมิตรนะฮะฟานเดอเบกก็บอกนักข่าวว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมรักเสมอมาผมสนุกกับการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากดังนั้นการที่คุณได้กลับมาทำใน สิ่งที่คุณรักเนี่ยมันจึงนับเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมเป็นอย่างมากถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เกมกระชับมิตรก็เถอะแหมก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับผมในการกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะถึงมันจะเป็นเกมกระชับมิตรนี่ครับผมต่อมาก็ถามถึงนะฮะการมาของเมสันเมาท์จะเป็นยังไงบ้างนี่ครับผมฟานเดอเบกก็ใจกว้างนะฮะบอกว่าผมคิดว่าเมาท์เนี่ยเป็นนักเตะที่ดีมากสำหรับทีมเราผมเคยเจอกับเขาในฐานะคู่แข่งและเราก็รู้จักกันมาอย่างยาวนานในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเช่นเดียวกัน เขานั้นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากทักษะของเขาสูงและยอดเยี่ยมผมรู้สึกดีมากที่จะได้ร่วมงานกับเขาไม่แน่ว่านะฮะเปิดฤดูกาลฟานเดอเบกจะได้อยู่ในทีมแมนยูต่อหรือเปล่านะฮะจะได้ร่วมงานกับเมาส์แบบจริงๆจังๆเหมือนที่ฟานเดอเบกพูดหรือเปล่านะครับผมโอเคแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องการย้ายทีมนั่นเองนะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับผมว่าฟานเดอเบกก็มีโอกาสย้ายนะฮะถึงแม้ว่าจะได้กลับมาร่วมงานกับเจ้านายเก่าอย่างเทนฮากอีกครั้งนะครับผมก็มันยังไม่มีอนาคตที่แน่นอนนะครับผมฟานเดอเบกก็ตอบนักข่าวว่าผมรู้ว่าผมเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมต่างๆมากมายในโลกนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่ามันไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว คือไม่รู้สิตอนนี้ผมไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการย้ายทีมแต่ว่าทุกอย่างมันก็ยังคงเปิดกว้างเสมอในเรื่องการย้ายทีมของผมไม่ว่ายังไงสุดท้ายแล้วผมก็ยังภูมิใจที่ได้สวมเสื้อตัวนี้เสื้อของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าจบลงด้วยการจงรักแสดงความจงรักภักดีต่อสโมสรนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าฟานเดอเบกเนี่ยต้องลองนะครับผมลองให้เทนฮากเนี่ยใช้อีกสักหนึ่งฤดูกาลนะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเหมือนจะดีจะดีแต่ก็ได้รับบาดเจ็บอีกแล้วนะครับผมซึ่งกระดูกเปราะจริงๆนะฮะผมว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยจะได้เป็นฤดูกาลที่เอามาทดสอบฟานเดอเบกอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับยังไงผมก็เอาใจช่วย เสมอนะครับผมสำหรับดอนนี่ฟานเดอเบกนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วนี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับทีมรักของเราอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ